เราผัดลงในกระทะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ผัดนะคะ นี่กำลังผัดอยู่จ้า เรามีสามผักนะคะ รวมกันนะคะ ผัดลงไปเลย ผัดร้อนๆกินร้อนๆอร่อยนะคะ ให้มีน้ำขลุกขลิกหน่อยนะจ๊ะ ค่ะแล้วก็ปิดแก๊สได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะตัก ตักเสิร์ฟเลยนะคะ ใส่จานใหญ่ มีเนื้อไก่ด้วยนะคะมีผัก เราจะใส่เนื้อไก่ มีผักกาดขาวคะน้า ดอกกระหล่ำนะคะ ผัดกินง่ายๆนะคะช่วง จะไปทำงานหรือช่วงเย็นอยากจะกินร้อนๆเราก็ผัดได้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็เราก็ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะเราผัดเรียบร้อยแล้วนะคะผัดผักรวมคะน้าดอกกระหล่ำนะคะผักกาดขาวนะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็น คลิปไม่ยาวนะคะคลิปสั้นๆนะคะ นี่นะคะคลิปสั้นๆนะคะก็ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า